โอ้ย
เปิดเท่าไหร่บาทนี่
เปิด 26,500 ใกล้จะได้กันนะสิขายตัวสุดท้าย
26,500 สาธุพี่น้อง
ตัวสุดท้ายได้จำนี่เทียม
พี่น้องมาเบิ่งควายแพง
ก็
พ่อใหญ่แตะ <laughs> 26,000พี่น้อง
บ่ยังมากวนแน่นะ
26,000 พี่น้อง 26,000เอ้า
เบิ่งแน่
มีแต่ผู้มากวนมีแต่ผู้มากวน086สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องบ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้มื้อนี้
086
พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายควายพี่น้องเนาะคึกคักควายหลายแต่ว่าขายกันดีพี่น้องเนาะขายกันดีดีพี่น้องเนาะราคาจะเป็นยังไงบ้านสว่างชาแนลอาสาพาพี่พาน้องออกสำรวจเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งควายทางพี่น้องแม่ลูกกันบ่ทางหนูโตงามพี่น้องเนาะควายแม่ลูกกันบ่มาขออนุญาตเพิ่น ขออนุญาตครับ แม่ลูกกันบ่ครับนี่ โอ้แม่ลูกกันแม่สวยเนาะแม่สวยลูกสาวลูกสาวหรือลูกชาย ลูกชายลูกชายพี่น้องหน้าสวยหน้ารอมาเบิ่งลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะนี่แหละลูกชายเพิ่นรอพี่น้องรอแข้งขาตนโตเพิ่นนี่แม่เพิ่นนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องเนาะเปิดไว้จังไดโคมนี่
23,000ครับ
23,000โคมนี่ 23,000พี่น้องเบิ่งลูกชายอีกทีนึงเบิ่งแข้งขาตนโตลูกชายเพิ่นเหลืองอุ้ยหุ้ยเลยพี่น้องเนาะแม่เพิ่นแม่ลูกเล็กลูกแรกหรือลูกสองคือ ประมาณลูกแรกเพิ่นเบิ่งกันเขาแล้วลูกแรกพี่น้องเนาะเบิ่งแข้งขาหน้าตาตนโต 23,000เป็นควายเลี้ยงพี่น้องเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดหน้าแม่เพิ่นหน้าหมอทองงามๆพี่น้องเนาะเขาออกเป็นเขา หยังล่ะเขาเอิ้นนี่
เขา
ออมทรัพย์บ่
แม่น
โอเคแต่ว่าลูกชายเพิ่นเปิดกว้างเขาเปิดกว้างดีเปิดไว้ 23,000 อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูกบัด
เบอร์โทร บ่มี
ฮะโอ้มาจากไส
ข้ามกันเจ้า
ข้ามเขื่อนเจียวเนาะเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทรพี่น้องเสียดายเพิ่นมีเบอร์โทร23เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะเอามันมาลูกขอบคุณหลายๆครับผมเพิ่นมาจากข้ามเขื่อนเจียวเด้อพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งควายใหญ่เพิ่นควายใหญ่เฮาเปิดจังไดครับตัวนี้ โอ้เพิ่นบ่เปิดราคา มาขออนุญาตทางพี่น้องเนาะ เพิ่น <laughs> จูงนี่ไปเบิ่งควายงามอีกตัวนึงตัวหล่อๆควายตัวนั้นพี่น้องเนาะย่างไปเบิ่งควายหน่อยรอเพิ่นพี่น้องเนาะควายหน่อยรอเพิ่น รอที่พี่น้องเรื่องอุ้ยหุยเลยตัวนี้มาขออนุญาตเพิ่น <coughs> ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผม ขออนุญาตถ่ายทำเปิดจังไดครับ 10,000 กับ 5,000พี่น้องสายใดฮือลูกชายผู้ใดเพชรลำโขงสายเพชรลำโขงนี่พี่น้องรอๆหน้าหมอท้องชัดเจนเลยพี่น้องต้นโตดีเบิ่งแข้งขาพี่น้องขางามยืนงามพี่น้องเนาะ 10,000 กับ 5,000เป็นพอขอกพอขายพอพันเบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเบิ่งถ่ายเพิ่นต้นโตเพิ่นพี่น้องงามเป็นควายรอควายงามพี่น้องบักผูน้อยงามๆเพิ่น10,000 กับ 5,000พี่น้องเนาะเอาไปแต่งเอาไปเลี้ยงเอาไปขุนเอาพี่น้องเนาะเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันอนาคตพี่น้องอนาคตพ่อพันธุ์ได้เลยสายเพชรลำโขงหายากเลยพี่น้องเดียวนี้เพชรลำโขงหายากแล้วเพราะฉะนั้นเอาไปต่อยอดได้พี่น้องเอาไว้เขาคอเขาฟาร์มพี่น้องเนาะบ่ฮู้เพิ่นสิมีเบอร์โทรบ่มาขออนุญาตเพิ่น งามรอเพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับ 088 363 7524เอาผู้น้อยไปพัฒนาต่อยอดพี่น้องเป็นพอขอบพอขายพอพันใดสายเพชรลำโขงหายากพี่น้องซุมือนี่อ่ะ ขอบคุณหลายๆหมันครับผมสายเพชรลำโขงนี่พี่น้องนอนนี่ <laughs> โอ้ยควายชนควายชนควายชน มาเบิ่งหอยเจียมหอยเจียม ได้ขายแล้วบ่ตัวนี้ ขายแล้วบ่ยังอยู่บ่แม่สาวเด้เนาะ แม่สาวหน่อยพี่น้องเนาะเห็นสีอยู่ข้อมันไปตุยมาจากบ่ดืนเพิ่นว่าเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
โอ้สีมันสู้เขาหรอกพ่อ
7,500 พี่น้อง 7,500แม่สาวหน่อยพี่น้อง
สีมันสู้เขาแต่ว่า สีสู้เขาแม่นบอกเขาสีงามกว่านี้เนาะ
7,500พี่น้องเนาะ <laughs> หอยเจียมหอยเจียมเพิ่นได้มา 7,500เพิ่นว่าพี่น้องเนาะ
ผมไม่เจียมได้เสียมได้ครับ
เทียมตัวนี้เทียม
เจียมน้องเจียม
<laughs> อ้ายผู้ดีอ้ายเด้นี่
แต่ เจียมน้องลง
<laughs> อ้ายเจียม
ขี้โก้อายขี้เกียจ
<laughs> หอยเทียม
บ่มีบ่แม่มันว่าสิ
หอยเทียม 7,500หอยเทียม
แต่ว่าแต่เป็นพอ
จากดอนเพิงโอ้ยแต่เป็นพอแต่อยู่สะพือแต่ว่าเจียมอยู่ดอนเพิง <laughs> อ้าวขออนุญาตเบอร์โทรหอยเทียม 093
ฉันมาเสียงคอยเถอะ
237 8136เสียแนวนี้แหละเสียอาเสียต้องเสียงแนวนี้
โอ้เสียงไอ้เมียเสียงเป็นผู้
เอาเสียงพอมา
เสียงพอโอ้ย
เปิดเท่าไหร่บาทนี่
เปิด 26,500 ใกล้จะได้กันนะสิขายตัวสุดท้าย
26,500 สาธุพี่น้อง
ตัวสุดท้ายได้จำนี่เทียม
พี่น้องมาเบิ่งควายแพง
ค่อย
พอใหญ่แตะ
จะแตก
26,000พี่น้อง
บ่ยังมากวนแน่นะ
26,000 พี่น้อง 26,000 เอ้า
เอาคุยกับเพิ่นแน่
มีแต่ผู้มากวนมีแต่ผู้มากวน 086
086 ตัวบ่ได้สิตีเอาได้อีนี่086 257 8413พอจะได้ค่อยถือค่อยใหญ่ค่อยน้อยมีเบิด
มีเบิด
เออ
เท่าไหร่ก็ดี 26,500ห้อยลาดให้เพิ่นเท่าไหร่
26,500
ห้อยลาดให้เท่าไหร่ ให้แน่ โอ้สิว่าเอาเพิ่น 26,500ใส่ก่อน
เอามาแล้วแล้ว
โอ้ โอ
จะบ้อกจะบอกจะบอกสิขายเนาะพอเนาะ
โอ้เพิ่นกำลังต่อรองเพิ่นกำลังต่อรองอยู่โอ้เพิ่นกำลังต่อรอง
ท่านอาจารย์ จะบอกน้ำกันโดนแล้วมันเสียเวลาสิขาย
26,000
ขายกันเป็นหยอกกับเรียนน้ำกันเบิดนะพอเนาะ
เฮ้ยแต่ควายถือควายน้อยควายงาม26,500เพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่พี่น้องเนาะแม่บักใหญ่พุ่นน่ะ
พอจะได้ค่อยค่อยหน่อย 5,500
ควายใหญ่พี่น้องพุ่นน่ะใหญ่อีหลีพี่น้องห้อยเวียดกำลังสนใจพี่น้องพุ่นน่ะ
ยังมาคือคนที่แจกสิขายค่อย
26,500 เปิดไว้
ให้4,000บ่ขายได้
โอ้ห้อยลานมาต่อมาต่อ
เขามาตอนน่ะเขามาคูเอาพอ
มาคั่วว่าซั่น
เขามักดอกพญาเตะ
ไปหา
5,500
ห้อยอีก
บ่นะ
มาเบิ่งควายงาม <laughs> ควายน้อยงามเบิดพี่น้องบ่เปียกขี้ตม เฮาได้ขายแล้วบ่ตัวนี้ แม่สาวบ่ แม่สาวงามเปิดไว้จังได๋ฮึ
หมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นเท่า 16,000เนาะแม่สาวงามเลยพี่น้องต้นโตดีดีกลมมึนลื่นเลยพี่น้องเบิ่งแข้งขาต้นโต16,000สูงอยู่ประมาณ125บวก100ตัวงามเลยพี่น้องตัวยาวตัวงามงามท้ายงามต้นโตงาม16,000เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแข้งขาเบิ่งเอาควายบ้านๆเนาะแต่ว่างามอัตลักษณ์ได้เลยพี่น้องเบิ่งควายงาม 16,000 16,000เนาะ ต่อรองได้จักหน่อยเนาะ ต่อได้เด้อพี่น้องเนาะต่อรองได้จักหน่อยต่อบ่ได้หลายเพิ่นว่าเพิ่นมาจากไสก่อนล่ะ อุบลพุ่นเนาะอุบลเฮาพุ่นบ้านดอนเพิงเฮาพุ่นบ่ หรือบ้านใด
บ้านดอนเพิง
ดอนเพิงพุ่นเนาะโอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
เบอร์โทรมีแต่น้ำหนองได้จำ
ใส่ โอ้
น้ำหนอง
พุ่นเนาะน้ำ อหยังก็ล่ะลืม อัน
เบอร์โทรกันดอนเพิงมีเบิดน่ะดอนเพิง
มีเบิดเนาะเสียซ่าก็มี
มาเบอร์
เสียซ่าเสียปูก็มีเสียเอกก็มีเบิดตัวที่11เนาะ11 11โอ้ย10 16 16 เห็นว่าล่ะงงแล้ว คัน11นี่รู้ว่าเพิ่นว่า16 16เอาไหมนี่เวียดเอาไหม16เว้ยสั่นหัวแล้ว16เด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรนำ หอยซ่าดอนเพิงเพิ่นพี่น้องเนาะ พี่ทางพี่เอ้าฉีดแล้วพี่น้องทางพี่ได้ขายแล้วเสียเอกได้ขายแล้วพี่น้องเนาะห้อยเอกได้ขายแล้วขาย อุ้ยได้ขายทั้งสองตัวเลยพี่น้องเนาะ
ไอ้ที่เหี่ยวจ่ายเงินจากไหนคนยืมเหรอ เงินยำไหน อ้าว
<laughs>
หัวบักอันนี้
ขายควายตลอดบ่คือมันปีหนึ่งขายเดือนหนึ่งบ่เฮ็ดกล้าจังซี่
ตัวละเท่าไหร่ห้อยเอก ตัวเท่าไหร่ ฮะ 10,000 ตัวละ 10,000 อ๋อตัวละ 10,000 เพิ่นเอาไปแล้วตัวผู้ใหญ่ 10,000 ห้อยเอกเพิ่นขายไปแล้วห้อยเวียดพี่น้องเพิ่นกำลังเขียนสี นะ <laughs> นับเอาเงิน
คนเอามืออื่น
<laughs> เพิ่นเว้าเล่นเพิ่นเว้าเล่นเพิ่นสิให้มื้อนี้ล่ะ คันมื้ออื่นก็โพดเอาไว้คันมื้ออื่นออกดอกเด้อ
เอาออกดอกเลย
ออกดอกคันมื้ออื่นออกดอก
2,000
เออเพิ่น
แกออกใจเลย
คันมื้ออื่นออกดอก <laughs> นะ
แกออกใจเลยบ่ใจเลยว่ามืออื่นต่อไป
เออ
ออกดอกแล้วของพ่อได้กล้วย
เออ
กล้วยอยู่ผมเต็มอยู่
เออ
มันก็ยากเต้าสิเมื่อสิขายไปก็ยากเลย
แมนโอเค
บอกผู้ใหญ่บ้านแน่มันหลายขั้นตอนจะขายแพงหลาย
เออค่าดำเนินการมันก็หลาย
หลายอย่าง
โอ้กว่าจะได้เงิน
เพื่อเสียเงินเขา
โอเค
มาขายไปอีกก็ทุนละ200
คันขายไว้ตั้งแต่มื้อวานแต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้เงินอยู่
บ่
บ่ก็เลยบ่ได้เมื่อ
บ่ทันได้
อ๋อเห็นบ่พ่อบุญบ่ได้เมื่อเมียก็โทรนำว่าเฮ็ดหยังอยู่เจ้าเดี๋ยวนี้
จังบ่มา
ขายก็ขายแล้วแล้ว
ขายก็ขาย
ได้ยินว่าขายตั้งแต่มื้อวานนี้แล้ว แต่ว่า คันเมื่อบ่ได้เงินติก็บอกเพิ่นติล่ะเมื่อก็บ่ได้เงินว่าแต่ติ
เขาว่าสิมาหยังบ่เงินมานำคน
โอ้
เมียว่า
เมียว่าบัดเถอะ
เขาเอาเงินมานำ
เขาบ่ว่านำเฮา
บ่
โอ้เขาบ่ว่านำเฮาโอเค ได้ขายเบิดแล้วบ่
ยังตัวเดียวบ่เมื่อต้นสิโทรกันแล้วกับเสี่ยวสิไปเปลี่ยนกล้วยหลวง
โอ้
ที่หมองลงแล้ว
โอ้มีบ่ลง
ก็ซ้ำหมดล่ะ
ซ้ำเบิดแล้วเนาะ
เอาเงินได้บ่นี่ก็สิเมื่อนี่บ่
โอ้
ถามมันแม่นอยู่
อ่ะสิถามให้อ่ะ
ไผจ่ายเงินเจ้า ตอนไหนจ่าย
โอ้ยจังหน่อยผู้ใหญ่แน่มันเห็นถามดูเดี๋ยวนี้
ได้
ถามดู
ได้มื้อนี้ว่าซั่น
มื้อนี้เพิ่นจะถามดูบ่ถามดู
ไว้ถามดูว่าซั่น
เอาบักนัดข่อยก็หลักฐานลูกพ่อข่อยยังหามันมาถามบักเกี่ยวเดี๋ยวเกี่ยวว่าบักนัด
บักนัดมันเป็นผู้จังไดล่ะ
บักนัดคนเตี้ยๆลูกบักโสม
โอ้โหดูเบิดตัวนี้
บักนัด
หัวตระกูล
บักนัดอันมันยากก็บอกศิลาเนี่ย
ลูกบักโสมลูกเสี่ยวกัน
โอ้ลูกเสี่ยวรู้จักกันเบิดในห้อยจากเวียดนามเพิ่นรู้จักเบิดเสี่ยวไม่นี่ก็เสี่ยวคือกันห้อยเวียดกำลังเบิ่งเพิ่นมาขออนุญาตเพิ่นขออนุญาตครับผม อันตัวใดแม่ลูกตัวใดนี่
ตัวนี้ลูกตัวผู้
โอ้มีทั้งสองตัวเลย มีลูกทั้งสองตัวอุ้ยลูกเพิ่นงามงามเลยพี่น้องลูกเหลืองอุ้ยหุ้ยงามงามเป็นแม่พันธุ์บักใหญ่เป็นควายแม่พันธุ์แม่ลูกควายสายพัฒนาควายงามเพิ่นพี่น้องเนาะทั้งสองโคมเลยโคมนี่แม่สูง4ได้เนาะ104ได้เนาะ104ได้พี่น้องบวกลบเลย140บวก ตัวนี้ได้ลูกผู้บ่
ตัวนี้ลูกแม่มันคู่ตัว
โอ้ลูกแม่พระสุโตนี่พี่น้องลูกงามเดี๋ยวผมสิถ่ายลูกให้เบิ่งถ่ายแม่ก่อนพี่น้องแม่งามแม่ใหญ่อันนี้เขาก็งามพี่น้องเขางามงามเขาควายเพิ่นงามเปิดกว้างดี เปิดไว้จังไดโคมใหญ่โคมนี่
ชุดนี่เปิดไว้75,000
อ๋อเป็นชุด4ตัว75 4ตัว4ตัวนี่75พี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องโอ้ตัวนี้แห้งใหญ่ตัวนี้แห้งสูง144ได้พี่น้อง144บวกลบ แต่ว่าเขาเพิ่นเป็นวงเดือนตัวนี้เป็นเขาวงเดือนพี่น้องเนาะเขาวงเดือนอ่ะลูกสาวเพิ่นโอ้ยเบิ่งถ่ายลูกสาวเพิ่นพี่น้อง ตันคักเนาะตันคักตัวนั้นแห้งตันเด้พี่น้องเดี๋ยวสิไปเบิ่งตัวนั้น เปิดไว้75 2โคมเนาะ2โคมได้4ตัว75เป็นควายใหญ่ควายสายพัฒนาเพิ่นทั้งสองเลยพี่น้องเนาะทั้งแม่ทั้งลูกลูกกับพัฒนามาแล้วงามลูกพอหลอดแน่นอนเนาะควายงามจังสิลูกพอหลอดแน่นอน75เวียดกำลังสนใจ เพิ่นมาจากไสฮือ
มาจากตะการครับ
ตะการบ้านไหนฮือ
ห้วยไฟครับ
ห้วยฝ่ายพัฒนาเพิ่นพี่น้องจากห้วยฝ่ายพัฒนาเด้อพี่น้องพุ่นน่ะควายใหญ่นี่ลูกสาวเพิ่นอีกตัวหนึงพี่น้องเนาะลูกสาวเพิ่นอีกตัวหนึงงามพี่น้องเนาะพุ่นน่ะ ลูกสาวเพิ่นงามตัวนั้นก็ลูกสาวเด้อพี่น้องงามแม่บักใหญ่พี่น้องแม่ใหญ่เบิ่งถ่ายแม่เพิ่น75 4ตัวเด้อพี่น้อง4ตัวแล้วก็4งามบ่เป็น4ธรรมดานี่ลูกสาวเพิ่นตัวหนึงลูกสาวเพิ่นตัวหนึงงามๆพี่น้องเนาะ75ก็ถือตัวละ3กว่าพี่น้องเนาะ30,000กว่าๆโคมละ30,000กว่าๆแต่ว่าแม่เพิ่นนี่ใหญ่พี่น้องเป็นควายใหญ่ควายงาม เพิ่นพี่น้องเป็นสายพัฒนาแล้วพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ห้อยเวียดก็ละมาแม่เบิด เป็นลูกแม่เบิด เพิ่นมาจากห้วยฝ่ายพัฒนา เพิ่นมีเบอร์โทรบ่ขออนุญาต
080
080
7288
7288
533ครับ
533จากห้วยฝ่ายพัฒนาเพิ่นได้มา2โคม75เพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้เอาไปเลี้ยงเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆมันครับผม เพิ่นควายใหญ่เพิ่นพี่น้องควายใหญ่เพิ่นใหญ่ดีงามดีพี่น้องควายเพิ่นเนาะ อ่ะ บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายควายตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนพี่น้องฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำด้วยพี่น้องเนาะคอยพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจะมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ